ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ไปครับพี่น้อง
มื้อนี้มีความ
ออกทำงานออกทำงานเติมน้ำมันเรียบร้อยค่ะ
ลำบากใจความ สะเทือนใจของวงการคนรักแมคโครจังเฮาครับพี่น้องมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง มื้อนี้ครับมีงานอยู่อำเภอหนองวัวซอครับย้ายรถมาจากหนองบัวลำภูเฮานะครับมาถึงหน้างานนะครับ มาพอมาถึงหน้างานแล้วนะครับเอารถลงแล้วเรียบร้อยย่างมา ย่างมาฮอดหม้องพักรถนะครับเลยพักเที่ยงกินข้าวครับ ในขณะเดียวกันก็เลยพัก ท่า อ่า น้องชายครับผมเอาน้ำมันมาส่งครับ บอกว่าให้เอาน้ำมันปั๊มสีเขียวครับพี่น้องผมบ่ทันได้เอ่ยชื่อเด้อครับว่าปั๊มหยังปั๊มสีเขียวเด้อ ซื้อน้ำมันมา หกพัน บาทครับพี่น้อง
ย่างอีกไกลค่ะ
หกพัน บาท
เดี๋ยวสิฮอดห้วย
ก็เลยใส่ ใส่ไอ้ถังสองร้อยลิตรเฮาครับ ประมาณ ห้าพันสามร้อย ครับ ห้าพันสามร้อย ที่เหลือเจ็ดร้อยเอาใส่รถกระบะครับ แล่นมา แล่นมาฮอดหน้างานครับ กับปั้นน้ำมันใส่เรียบร้อยแล้วครับกินข้าวแล้วผมก็ย่างลงไปครับพี่น้องย่างลงสิไปสู่หน้างานครับ ย่างลงสิไปสู่หน้างานครับ พอมาฮอดนี่ครับผม รถดับครับผม
ไปเติมน้ำมัน
รถดับให้ช่างมาครับ
มันสองร้อยลิตรอยู่ในรถมีพอยี่สิบลิตรก็แล้วกันเติมน้ำมันเข้าไปใหม่ๆ
โทรหาช่างช่างบ่ได้มาดอกโทรถามช่างเบิ่งว่ามันเป็นนำหยังครับย่างมาซื่อๆแล้วดับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นที่เครื่องนะครับที่เป็นอิหยังนะครับ
น้ำมัน ปั๊มน้ำมัน สีเขียว
แต่ว่าอาการมันวูบคล้ายๆกับน้ำมันเบิดนะครับวูบลงดับไปนะครับ
ไปพี่น้อง ขี่มาฮอดนี่รถดับ
รถก็มีกลิ่น เหม็นๆผิดปกติครับ ก็เลย
ให้ไปซื้อ
เฮ็ดจั่งใดก็ปกติดีทุกอย่างครับบ่ว่าสิเป็นฟิวส์
ที่ข้างจั่งใดเราเทออก ดีโจกที่สองแล้วนี่
เครื่องยนต์อิหยังต่างๆปกติดีครับ
ว้าขี่เอารถลงหันยางเข้ามา
อาการมันคล้ายๆกับน้ำมันเบิดผมเลย
พี่ไกลเติบ
ผมเลยเปิดเบิ่งกรองดักน้ำครับเปิดออกมาแล้วเป็นจั่งซี้แหละครับผงะเลยนะครับ น้ำครับเต็มเลยครับ น้ำเต็มกองเลยครับ เต็มกองเลยนี่กองดักน้ำนี่ครับ
มันมีหรอบ่
พี่น้องเบิ่งเอาครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ผมว่าน่าจะเสียแล้วครับรถนี่
มันสิบ่แม่นสองร้อยลิตร
น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ
ถังมันเปิดเปิดมาเบิดจังซี่มันก็แสดงว่ามันบ่มีแนวอื่นดอกเพราะว่าในถังเฮามันถังเปล่าอยู่แล้วก่อนที่เติมน้ำมัน
ถ้าน้ำเข้าไปหลายๆแบบนี้ครับสีมันเป็นจั่งซี้แหละครับ เอาเบิ่งกันครับผม
น้ำมันบ่มีน้ำไหม
แกลลอนนี่เข้าไป น้ำมันแกลลอนนี่มันประมาณร้อยแปดสิบลิตรมื้อเช้า มันบ่แม่นน้ำมันดอกคันมันเป็นจังซี่มันบ่มี
บ่มีน้ำมันเลยเบิ่งแหน่มันเอามือจุ่มแล้วมันก็ยังอันนั้นเลยเห็นบ่น่ะ
คราบน้ำมันเลย
รถเขาก็แล่นมาได้ซั่นน่ะเจ็ดร้อยบาทพุ่นน่ะ
กินน้ำมันอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
รถนี้เขาก็แล่นได้ซั่น
ตายแล้วให้ไปซื้อน้ำมันจั่งใด <laughs> โอ๊ยมันสิบ่ได้ห้างหมดทั้งสองคันติเติมใส่สองคัน
น้ำมัน หกพันบาทเติมได้ประมาณ
ห้าพันสาม อยู่ในถัง
ร้อยเก้าสิบลิตร อยู่ในหัน
สลีปก็มีเด้อจั่งว่า
อยู่ในหันมันเข้าถัง พักน้ำมันไว้ มันได้อยู่ประมาณร้อย เจ็ดสิบลิตรนะมันเติมบ่เบิดมันเต็มก่อน
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นหยังคือเป็นสีนี้บ่เคยเห็นน้ำมันสีนี้เด้อ
ว่าแม่นน้ำมันกันแล้วกันสี
รถห่างกับหม้องพี่น้อง ตายบ่เคยเป็นจั่งซี้น้ำมันหยังเป็นสีขาวจั่งซี้เอ้า ข้อยก็ขายอยู่น้ำมันก็ได้ ปานน้ำมาเข้าเนาะ
อยู่ในถังอยู่ในถังกับบ่มีนะน็อต
ไปไปเปิดเปิดเบิ่งถังน้ำมันดู
ว่าน้ำมันนี่มันบ่มี
มันมันมีน็อตเปิดต้องใส่เลยบ่ ใส่ถังคืออะไร
ตาย จั่งเอาน้ำมันหยังมาขายให้กัน
มันมีคนฝีมือดีเอาไปใส่ไว้แต่ก่อนเฮาสิเข้ามาให้นี่เลย
ใส่ใส่
ใส่ไว้แต่ก่อนเฮาจอดอยู่บ้านนะ
โอ้ยเราก็จอดเฮียนเราเลย
รถจอดอยู่เรือนบ่มันขี่ได้อยู่มันขี่ปกติเอารถลงหนทางหั้นมาหั้นย่างเข้ามา เติมใส่ถังหนึ่งไปซื้อเรือนย่าจิตมา มันเหลือแต่มื้อวานนี้ แกลลอนน้อยหนึ่งย่างเข้ามาฮอดนี่
น้ำมันไหลลงแต่ ตัวน้ำหนักกว่าน้ำมัน
แม่นมันมีน้ำมันก็บ่มีสีนี้
ท่านเก่งออกอยู่กองออกเบิดแต่คือเบิดเลยไม่ถัง
ขันตัวนี้ออกเนี่ย
เป็นเกียร์ห้อง
งานเข้าพี่น้อง
เอาเสียนะ
พันตัวใดพันฟ้าอยู่นะ
ขันฟ้าตัวนี้ออก
ไปเอารถมาโลดไปขี่รถมามา
นี่พันออกได้สิพันบ่ พันบ่หมุนมากหรือจังได
โอ้มันต้องขันมันฟ้านี่ออกแล้วมันจะมีอันกอกอยู่นี่
นี่น็อตอีกตัวหนึ่ง
เอวมันก็หมุนมาบ่ได้แม่ติ
โอ้ขันนี่แล้วมันได้
เอ้ย
<laughs>
กลับไปถล่มร้านนี้แล้วนี่เราปั๊มน้ำมันร้านนี้
ไปซื้อร้านใดซั้นเดะเดี๋ยวนี้ใช้มาอั่น
ทางถนนหนองบัวเมืองเลยแหม่
โอ๊ย มางึดคักแท้ให้ซื้อน้ำมันมาหกพันบาท
เอาไปแยกอีกด้วยครับแยกอย่างนี้ แยกอย่างนี้มันจะต้องเข้ากองก่อน
เบิ่งน้ำมันมีก่อน
เบิ่งน้ำมันก่อนน้ำมันมันสีบ่เป็นมันบ่แม่นจั่งซี้น้ำมันไหนเป็นสีน้ำเข้ามาปานนี้
เอาเบิดอยู่กองอยู่อั่น ไอ้กองออกเบิดก็ซ้ำเบิดจ้ะ
หืม
ถังมันอยู่สูงมันไหลไปกองโดน
บ่
ถังอยู่ต่ำกว่าติ มันดูดไปติ
ต้องแยกไปยังไงไป
มันเบิดไปน้ำมันอยู่ถัง
มันบ่
ฮะ
มันเบิดไปอยู่นั่น
น้ำมันเนี่ย
บ่น้ำมันอยู่กองข้างบน
มันสิเบิดแล้ว
เอา
แยกให้มันไปอีก
แยกแล้วเนาะ
เอามือจุ่มนี่มันบ่มีมันบ่มีน้ำมันเลยแหมแต่เก่าดีเซลนี่มันสิเหนียวแม่นบ่ เอามือจุ่มแล้วก็ยังบ่มีน้ำมันอยู่นี่เอ้า ปานน้ำเข้ามาเนาะสีขาวอวกมวก แต่งออกมาอีกดู
เบิ่งพี่น้อง
เปิดแล้วบ่น่ะ
เปิดแล้ว
เปิดไปแล้ว
เติมน้ำมัน
มีแต่น้ำบ่
อยากมาเลยมึง
มีแต่น้ำ พอรถ เติมเติมน้ำมันใส่ยางมาบ่ทันได้พอ สองงานนาได้งานนาครึ่ง
ไปบ่ นี่น้ำมันมาไป
บัว
เป็นน้ำน้ำเข้ามา มีอยู่บ่น้ำมันสีเหนียว หึ มีอยู่บ่ข้อยว่าน้ำเข้ามาเดะนี่ ตายแล้วผู้ใดวางยาแล้ว
เปิดออกรถบ่ต้องนั่นเนาะเดี๋ยวผมแยกออกออกให้
เบิ่งเด้อข้อยสิเอามือจุ่มเด้อ จุ่มล้างนี่บ่ บ่มีกลิ่นน้ำมันซะด้วย
ฮะ
แยกมาเลยมึงแยกมาเลย
จักหน่อยก็แห้งแต่เก่าคันคันเอามือจับ ดีเซลนี่ มันสิมื่นไปหมดเลย อันนี้มีแต่น้ำ
ต้องรับผิดชอบงานนี้
ซื้อ รถห้างเลยพี่น้อง บ่อยากพาก
ขี่มาขี่มาเราดับเลยครับรถน่ะ
นั่นเติมน้ำเติมน้ำมันอยู่หั้น
ยางลงมาอยู่ไปเฮ็ดงานยางลงไปดับเลยเติมน้ำมันแล้ว
เติมน้ำมันแล้วย่างหัวแต่มาฮอดหั้นแหมค่ะหน้ารถนั่นแหมอยู่อั่น อยู่หน้ารถนั่นย่างมาหัวแต่ได้งานนาเดียว
คิดว่าอยู่มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้วะ
อืม
โอ้เจ็บมือเหรอ
แม่น
เอา
เดี๋ยวพ่อหำ
เจ็บมือหรอ
เปิดเบิ่งถังเลยกูว่ามันสิเป็นเป็นถังเลยล่ะกูว่า
งั้นเป็นถังน้ำมันหมดแล้ว
นี่ครับจังซี่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ
ตายมาพ้อเจ้าของเห็นแต่มันออกข่าว บ่มีน้ำ
จำไว้ได้ร้านไหน
โอ้ย
ถ่ายผิดเป็นพยานไว้ครับ
มันแหมมันแห้งแล้วนี่เอามือจุ่มว่างั้นมันแห้งแล้ว
นี่ครับ บ่แม่นน้ำมันครับ เป็นน้ำมาเขาคือน้ำมาเขาเนี่ย
รถขี่มาดีดีอยู่แต่พัด เอาน้ำมันนั่น เติมใส่หัวแต่ย่างมาฮอดนี่ เครื่องวูบเลย
ปั๊มไหน ปั๊ม
ปั๊มมันเลยอันเดียวกันมานั่นอยู่ขวามือน่ะมีปั๊มเดียว
อยู่ขวามือแม่นวะ
แม่นเฮามาอยู่ขวามือ
เดี๋ยวพี่น้อง
พี่น้อง รถก็มาหัวแต่ย่างมาฮอดหั้นวูบ
เกิดหยังขึ้นครับ
ตายแล้ว นี่
เติมน้ำมันมาว่ามันหน่อยครับพี่น้อง หกพันสองร้อยเลือก ร้อยแปดสิบกว่าลิตร เอามันขึ้นมาฉัน
ขึ้นมาบ่ได้
จอดไว้กันละ
จอดหันละบ่ขึ้นมาดอก จอดเลย
ขึ้นมา
จอดเลย จอดโฮมหันละ
จอดไว้หันละเอากุญแจมา
บ่ต้องเอา
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ตั้งลำมุกตรงขึ้นมาโหลดหัน
ไปถามร้านเพิ่นดูเพิ่นเอาน้ำเข้ามาขายให้บ่นี่ เพิ่นเอาน้ำเข้ามาขายให้บ่
ตั้งลำมาเอาเอามาดูดมึงดูน้ำมันหั่นน่ะ ขึ้นมาพี่ เดี๋ยวสายดูดออกเบิดนี่ ขึ้นมา มาเลย
<laughs>
นี่ขึ้นก็ขึ้นตรงๆขึ้นติดเลี้ยงงังกัน นี่ล่ะพี่น้อง
นั่งปวดกระมับเลยเอ้า บ่เคยพ้อจักเทื่อเว้ย
เราควรเรียกร้องราคาเสียหายได้บ่ กรณีจั่งซี้ ขึ้นตรงๆบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้